นี่สวย รออยู่เลยช็อตนี้ โดนปาดโอเคมึน1 2 1 2 3โอ้โหรับ ถ้าเขาหลบไม่ได้เขาตายแน่นอนผมบอกเลย
แกไม่รอดแน่
โอ้โหเรียบร้อยดอนแล้วด้วย <laughs> สวัสดีครับอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับนี่ตัวละคร โซโดรเอ็กเฮด นะครับเป็นตัว Legend ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมาในเดือนนี้เนาะ มาดู skill คร่าวๆของเขาครับ skill แรกครับบทเพลงราชสีห์มรณะครับเป็น skill พุ่งชนสร้างความเสียหายในระยะไกล แล้วก็ไม่สนการลดพลังป้องกันด้วยนะครับก็คือ skill ทะลุเกราะนั่นเอง อาจจะประมาณนี้ skill นี้ใช้ค่อนข้างง่ายครับ เดี๋ยว skill ที่2ครับวิหกเหินครับเป็นการปล่อยคลื่นดาบไปข้างหน้านะฮะมอบความเสียหายให้ศัตรูในระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดนะครับแล้วก็มอบโอกาส สถานะสลบให้ศัตรูด้วยนะครับตัวไหนมีการสลบนี่ skill นี้ก็จะเป็นการซัดปลิวไปแทนนะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันอีก 20% นะครับเป็นระยะเวลา 20 วิ skill นี้สร้างความเสียหายตามพลังชีวิตสูงสุดนะครับความเสียหาย 33% นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะค่อนข้างดีนะ skill นี้แล้วก็ใช้ง่ายนะครับอาจจะประมาณนี้นะครับ skill นี้คร่าวๆเนาะ โอเคเรามาดูทางด้านคุณสมบัติกันบ้างครับผมจะอธิบายให้สั้นที่สุดนะครับคุณสมบัติตัวละครก็คือทำให้สถานะหมดสติไร้ผลนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเก่งตอนที่มันมีฮาคิมัจจุราชนะครับซึ่งฮาคิมัจจุราชเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆคือ2วิธีคือการตีธรรมดา2ฮิตนะครับ2ฮิตเราก็จะได้ฮาคิมัจจุราชเป็นระยะเวลา11วินาทีนะครับกับอีกอย่างก็คือการยึดธงครับเวลาเรายึดธงสำเร็จเนี่ยเราจะติดฮาคิยาวเลยนะครับ20วินาทีนะครับ ก่อนจะไปเล่นนี่แนะนำถ้าทีมเราไม่มีสายโล่แนะนำให้ยึดธงแรกเลยครับหรือไปยึดธง2ครับถ้ามีสายโล่ก็ไปยึดธง2นะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวนี้สามารถไปยึดธง3ธง4ต่อได้นะครับถ้าตัวนี้ไม่มีฮาคิมัจจุราชการที่เราจะเข้าไปไฟเลยเนี่ยแล้วเราโดนสถานะพวกแข็งพวกอะไรช็อตอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เราตายง่ายครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างบางนะครับจากที่ผมเล่นมานะแล้วตัวนี้ก็จะคือแพ้พวกตัดเลือดพวกที่แบบ มีตัดเลือดเช่นรอพวกไคโดเขียวผมเคยเจอมาแล้วแบบโอ้โหเล่นยากมากครับตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างบางอยู่แล้วเนาะแต่ถ้ามีฮาคิมัจจุราชเนี่ยเราจะเป็นอมตะใช่ไหมแต่ว่าตัดเลือดเนี่ยมันทำให้อมตะเราหายไง ตัวนี้ต้องคอยระวังเรื่องการตัดเลือดนะครับ แต่เป็นตัวไฟในธงค่อนข้างดีนะครับถ้ามีฮาคิมัจจุราชเราจะตีเลยเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเราสร้างความเสียหายแต่ต่อศัตรูในพวกสายโล่สายอะไรเนี่ยจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมว่าตัวนี้ถ้ายัดออฟเหรียญได้อะควรเน้นไปทางเลือดกับเกราะมากกว่านะครับเพื่อทำให้เล่นได้นานนะตัวนี้ อาจจะเหมาะมากเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนนะโอเคครับ เกมแรกครับ อยู่ในด่านวาโนะนะครับ ตอนกลางคืนโอเคเดี๋ยวผม skill มา แต่ตรงนี้เราเอาก่อนเลย ปึ๊บเจอแชงฟ้าไม่ยากครับโอเคดอนหลบได้ว่าแล้วต้องเคาน์เตอร์ปาดเอ้ยไม่โดน หลบหลบบอตี 1-2 เราค่อนข้างไวอยู่นะฮะ กาลูกาล่าเจอกับ ได้อยู่ครับตัวนี้น่าจะได้ตัวนี้ครับ ตาย หลบหลบ พ้นหรอโอเคเรียบร้อยปิดไปหนึ่งซันจิไอ้เจ้ากุ๊ก เจอกันอีกแล้วคู่อริเก่าโอเคดึงก่อน มาครับ คิวหนึ่งใบ ถีบสวนแต่ได้อยู่นะ ได้อยู่นะแรงนะ รอครับปาด2ติดตัน ตาย ตีนเปอร์เซ็นต์ครับสวย แน่เห็นดีนะมองทันโหยืนง้างแต่ไกลเคาน์เตอร์เรียบร้อยเคาน์เตอร์อ่านออกง่ายอย่างนี้ไม่โดนหรอกโอ้โหโดนแข็ง รอตายเลยครับถ้าโดนแข็งอ่ะ สวย สวยจัดไคโดว่ะไคโดไคโดเอาเรื่อง โอเคปาดอันนี้อยู่ในโหมดกิจกรรมนะครับที่ผมเล่นอยู่นะก็เป็นตัวเวล80เหมือนกันเอ้ยทำอะไร <laughs> ทำอะไรกันลูกาล่าโอ้โอ้โอ้โดนว่ะ ดอน โอเคได้อยู่นะปาดไปก่อนไปเราไปยึดธงนี่ครับ อะไรนะผมเราพูดอะไรวะอ๋อตอนนี้ผมเล่นอยู่โหมดกิจกรรมนะครับเป็นตัวเวล80เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับไม่ใส่เหรียญเหมือนกันเนาะ ก็วัดตัวละครกันไปเลยนะครับ โอเค อันนี้บูธเราติดอยู่ครับมีแชงฟ้า โอ้เรียบร้อยโดนแข็งอย่างนี้เดี๋ยวเก็บศพเอง โอ้ยโคตรเท่ครับ เป็นตัวที่ skill โคตรเท่เลยนะ 1-2 เนี่ยโคตรเท่เดี๋ยวเรารอก่อนครับฝั่งเขาเกิดพร้อมกันนะ โอเคถีบไปแล้วรอปาดสวยๆฟึบสวย เอ้ยตัวอะไรจะไปยึดธงเราอ่ะ เดี๋ยวไปกันก่อนเอ้ยกาลูกาล่าซันจิน่าจะไหวครับเดี๋ยวผมปล่อยเลยแล้วกัน มารอไฟวงนี้ดีกว่า เอามันมานี่อ่ะโอ้โห ดอนไปแล้วด้วย จังหวะนี้ธงเดียวครับจะได้5ธงแล้ว ได้คิง ยืนนิ่ง ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับถ้ายืนนิ่งแบบนี้ต้องทำยังไง โอเคเดี๋ยวยึดธงก่อนละกัน อ่าฮ่า ไอผมมันก็โหดร้ายซะด้วยสิ ไม่มีน้ำใจนักกีฬาซะด้วยสิ ยืนนิ่งอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ไหว ไป3 2 1โอเคหมดเวลาพอดี มาครับเกมต่อไปเป็นด่านImpel Down ครับ Impel Down เลเวล6นะครับโอ้โหเพื่อนแย่งยึดธงไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปธงกลางได้อยู่ครับน่าจะทันอยู่นะดูจาก map แล้วผมน่าจะได้ธงกลางก่อนนะ โอเคได้ครับ พยายามดึงธงกลางก่อนนะครับ หรือดึงธงแรกธงสองพยายามดึงธงก่อนจะไฟนะครับ พี่สองว่ะ เพราะเราจะเอาให้ได้ฮาคินะ นี่สวย รออยู่เลยช็อตเนี้ย โดนปาด โอเคมึน1 2 1 2 3โอ้โหรับ ถ้าเขาหลบไม่ได้เขาตายแน่นอนผมบอกเลย
แกไม่รอด
โอ้โห เรียบร้อยดอนแล้วด้วย <laughs> ดอนงี้ก็เสร็จดิ บอกเลย ลน เรามาวัดเชิงกันหน่อยดีกว่าครับ เรามาวัดเชิงกันหน่อยมา ตัวเดียวกันเนี่ยมา ดอน โอ้โห ดอนได้ด้วยไง ไอเราก็ดอนคมซะด้วย นี่ รอครับ รอเขาลุกมาผมจะปาดสวยๆ ปาดสวยๆ โอ้โห โดนขัด เขาใช้ก่อนเนาะ บูทติดนะ บูทติดก็งานหยาบอยู่นะ อุ้ยเขาดอนได้ปะ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น แต่บูทติดอะเอาดิ ตีมา ดอน อ๋อ ดอนชนกัน อ้าว แต่เราตีก่อนไง เฮ้ย โอเค เขาล้ม อ้าว เรียบร้อย ดอนได้อย่างนี้ ดอนได้อย่างนี้ เรียบร้อย สวย โอเค ตอนนี้เรานำอยู่ที่4ธงเลยนะครับ เหลืออีกธงเดียวแล้วก็จะปิดเกมแล้วนะ เราไปดูก่อน ตัวข้างบนตัวอะไร มันบั๊กปะเนี่ย บั๊กว่ะ โอ้โห บั๊ก โอเค ปาดไปก่อน ดอน เอ้ย โห ว่าวได้ไงเนี่ย ลูฟี่ รอ สวยๆ ปาดงง 1รอ เรียบร้อย ปิดเกมไปสวยๆครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเดฟธงไว้นะ เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ตีไม่เข้าเลยว่ะ ตี5ตี8เอง ต้องไปเอาเก็บหาคีก่อนครับ เดี๋ยวเก็บหาคีก่อน เฮ้ย เอสเน็ก เอสเน็ก โอเค บูตติด ได้อยู่อย่างนี้ เอาฮาคิก่อน เฮ้ย ได้ฮาคิละ ยึดรอครับ หลบได้ สวยอยู่นะ ยึดธงค่อนข้างช้านะครับ ตัวเราเนี่ย ช้านิดนึง ปาด ไม่โดน โอเค เล่นยากอยู่ครับ ฮาคิ เดี๋ยวผมฉีกไปยึดธงดีกว่าครับ น่าจะเล่นยากครับ ยึดยากจริง เวลาก็จะหมดธงกลางอ่ะ เอ้ย นิดเดียวเอง แต่พวกแม่งเยอะจัดว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ยึดได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ยึดไม่ได้ครับ skill เล่นเลย โอ้โห โดนแข็งอีก เอ้ย มาครับ เกมสุดท้ายครับ วาโนะ ตอนกลางคืนเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวผมขอยึดธงกลางก่อน มาดิ ผมรออยู่ไง ผมรอเขา skill อยู่ ยึดทัน โอ้โห โดนขาด โอ้โห ยึดไม่ทัน โอ้โห จบเลย เขาได้ฮาคิเลย แต่ก็ไม่โดนผมนะ ยึดคืนได้ปะ ปาดก่อน กลับไปปาดก่อน สวย knockback ไปแล้ว โอเค อย่างนี้ค่อยว่ากันหน่อย ค่อยน่าเล่นหน่อย มาดิครับ มาดิครับ ใจเย็นพักอะ โซโล2ตัวเลยเหรอ ปาดไปก่อนเลย1ที สวย ตรงนั้นครับ ตรงนั้นต้องเป็นของเรา อุ้ย อ้าวแต่เขาไม่มีฮาคิมัจจุราชนะเล่นยากนะมีฮาคิอ่ะตายได้ง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวตีเอาตรงนี้ก่อนครับ ตัวนี้ไม่มีเด้งเลือดเหมือนตัวอื่นนะปกติตัววิ่งจะดึงและเด้งเลือดนะแต่ตัวนี้จะเน้นเป็นแบบมีฮาคิเราไม่ตายแทนนะครับ มันน่าจะโกงไปนะ <laughs> เพราะทำอะไรเพื่อนเห็นแล้วนะว่าดอนไปแล้วอ่ะ สวยตัวอะไรเราวะน่ะเพื่อนเราจัดการไปครับมีเพื่อนเราอยู่กับเขาตัวหนึ่ง เรามาที่ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยไอ้แน่ ฮาคิสังเกตผมทำงานไงโดนบ่อยจัด โอเค ได้แล้วอันนี้2ธงต่อ3ธงนะครับเพื่อนเราไหวปะวะ น่าจะไม่ไหวแล้วแหละตรงเนี้ย ปาสวนไปเลยครับ เขาบูตติดอยู่นะ บูตติดอยู่นะ ใจเย็นครับเดี๋ยวรอก่อน ตายโอ้โห1สวนเรา ฮาคิเราหมดพอดีไง จังหวะนี้เราจะได้ธงคืนไหมสวย เต็มเบลเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนเพื่อนมันตีฟรีมันตีฟรีนั่นแหละสวย <laughs> นั่นแหละแข็งสวยจัดเอ้ยจัดการหน่อยเพื่อน โซนหน่อย ถ้าไม่โซนยึดไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปคุมธงก่อนครับ ธงนี้ไม่ให้ยึดไม่ให้ยึดไม่ให้ยึด ตัวอะไรที่จะมาเอสเน็ก ปาดไปก่อน โอเคให้น้องนอกแบ็กไปก่อนครับ เอสเน็กจะทำอะไร ยึดธงจะมากันธงครับ นี่ต้องสู้กันพักนึงอ่ะโอเคดอนได้โอ้โหดอนได้ก็บ้าแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นยิงมาโอเคหนีก่อนครับกันธงนี่ก่อนครับ น่าจะยึดยากครับเวลาจะหมดแล้ว10 กว่าวิ น่าจะเสียเวลาเปล่า เอ้ยไม่ให้ยึด ไม่ให้ยึดไม่ให้ยึด10 วิสุดท้ายครับขอธงเนี้ย ขอแบบ ให้แน่นอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเอ้ยไปรถไปรถ ไปรถโอ้โหไปรถ ไปรถกันไม่โดน เล่นสนุกอยู่นะครับตัวนี้ โอเคก็จบ3เกมแล้วเนาะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับคลิปรีวิวโซโลนะครับคร่าวๆนะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาลงเอ็กฮอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับใครอยากชมก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ